กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง ยินดีต้อนรับปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มารีวิวเปิดคลิปอยู่บ้าน อยู่ข้างรถแห่พี่น้อง รถแห่สิเปิดกินต้อนรับปีใหม่ มื้อเคาท์ดาวน์พี่น้อง มื้อวันที่ 31 สิเคาท์ดาวน์ปีใหม่พี่น้อง มื้อที่ 2 ปีใหม่มื้อที่ 2 แล้วพี่น้อง เริ่มวันที่ 27 มื้อนี้ก็วันที่ 28 แล้วพี่น้อง ศาลากลางทุ่งศรีเมือง ห้วยจะละแมพี่น้อง ไผอยากไปเที่ยวก็ไปเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามื้อนี้ก็เลยมารีวิวรถแห่พี่น้อง รถแห่ก็สิมีกลอง มีลำโพงเสียงกลาง เครื่องปรุงอยู่ข้างในพี่น้อง ตู้ชาบ นี่ก็ตู้ชาบ ตู้ชาบ นี่ก็อยู่นี่พี่น้อง ตู้ชาบสองใบ ปาก 15 ซาบเบสกระแทกอยู่เทิง นี่ก็เป็นกลอง กลองแต๊ก กลองสแนร์กับสโลว์ กับกลองซิ่ง อยากมืดแน่พี่น้อง ถ่ายยามค่ำ มืดแน่ ก็บ่เต้ากันอยู่พี่น้อง กับหมู่พวกลูกหลาน ว่าสิเคาท์ดาวน์คืนวันที่ 31 พี่น้อง เลยอัปเดตให้เบิ่งยามค่ำพี่น้อง มืดแน่จักหน่อยเด้อ บางหันใสอยู่บัดนี้ บางหันมืดก็ขออภัยหลายๆ ก็ย่างอยู่เฮือนพี่น้อง อยู่เฮือน บ่ได้ไปมูลพี่น้อง ก็ไปมาแล้วล่ะ แต่ว่าหั้นช่วงค่ำช่วงบ่ายมานี่บ่ได้ไปพี่น้อง อากาศก็หนาวกลางคืนมา หนาวแน่หน่อยหนึ่ง อากาศเย็นพี่น้อง มื้ออื่นก็สิเอารถดนตรี รถเครื่องเสียง พี่น้อง นี่ก็บ่ฮ้อนปานใดพี่น้อง เว็นก็เริ่มตกทางพุ้น ฟ้าก็เป็นขี้ฟ้ามัวๆ ลำๆ อยู่ทางพู้น พู้น ระมัดระวังเด้อพี่น้อง การไปการมา ที่ใช้รถใช้ถนน ไปเที่ยวหั้นไปเที่ยวนี่ ไปเคาน์ดอกเคาน์ดาวน์พี่น้อง ช่องบ่าวมุน ชะแนล ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องเอฟซีเบิดสู่ผู้สู่คน หรือว่าบ่ได้เป็นเอฟซี เบิดสู่หม่องสู่บ่อน เที่ยวก็ระมัดระวัง การใช้รถใช้ถนน ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง อัปเดต เปิดคลิปอยู่เฮือน ว่าสิเคาน์ดาวน์แจ้งให้พี่น้องฟัง สวัสดีปีใหม่นำกันเบิดสู่ผู้สู่คนอีกเทื่อหนึ่งเด้อ มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง คิดสิ่งใดสมความปรารถนาเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง เดือนก็สิ วันที่ 31 ก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบ EP 2 พี่น้อง ค่ำแล้วพี่น้อง มันบ่เห็นปานใด พี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เป็นห่วงเป็นใยเบิดสู่ผู้สู่คน อย่าลืม มีส่ำนี่ล่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ่ได้ถ่ายเบิ่งหลาย บ่มีแนวถ่ายพี่น้อง สวัสดีครับ